อุปกรณ์ต่อเสริมนะครับสำหรับ Trimmer ให้กลายเป็นเราเตอร์ได้นะครับ ตัวนี้ประมาณ สามพัน กว่าบาท หรือยังไงหรือ สองพัน กว่าบาทนี่แหละนะครับ เป็นรุ่นคือ DNP หกหนึ่งสอง นะครับ จาก DeWalt ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ คือเพื่อนๆพี่ๆจะต้องมี Trimmer ของ DeWalt ก่อนนะครับ แล้วก็ซื้อเจ้าตัวนี้มาใส่ครับทำให้มันแปลงร่างเป็นเราเตอร์ซึ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นได้นะครับ จับแล้วกดลงไปได้ ชื่อ Product เขาจริงๆเนี่ยคือ Plunge Base นะครับ Compact Router ก็คือเป็นอุปกรณ์ต่อเข้าไปนะครับ เพิ่มเข้าไปแปลงร่างให้ Trimmer กลายเป็นเราเตอร์แบบกดนะ Plunge ก็คือแบบดันกดลงไปนะครับผม ก็ลิงก์ราคาผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment อีกทีแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผลิตในเม็กซิโกนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ หน้ากล่องก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันติดตั้งยังไงนะครับ ส่วนใช้งานเนี่ย ผมจะให้ไปดูตอนที่ช่างอาชีพเขาใช้เลยดีกว่านะ เพราะว่าผมเองไม่ใช่ช่าง ผมแค่เอามา Open Box แนะนำการออกแบบวัสดุว่ามันทำอะไรได้บ้าง ส่วนการใช้เนี่ยไปดูอาชีพช่างอาชีพเขาใช้ เพราะว่าปลอดภัยถูกต้องกว่านะครับ มาดูกันเลยว่าหน้าตามันเป็นยังไงครับ ในกล่องที่ให้มาก็จะมีคู่มือการใช้งานแล้วก็ตัวอุปกรณ์นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น Adapter สำหรับ Trimmer นะครับ จะเป็นไร้สายหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ออกแบบมาให้ใช้กับรุ่นที่เป็นไร้สายนะครับ น่าจะเหมาะที่สุดเลย ตัวของโครงสร้างวัสดุเนี่ยจะเป็นอลลอยนะครับ มีสเตนเลสเป็นแกนเสานะครับ base เป็นโพลีคาร์บอเนตใส ทำให้มองเห็นชิ้นงานขณะทำงานได้นะครับ แล้วก็ ตัวมือจับจะเป็น วัสดุยางกึ่งพลาสติกนะ จะเป็น elastomer resin ประมาณนี้ แข็งๆ แน่นๆ จับเป็นกลมๆ อย่างเงี้ย สำหรับกดลงนะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้ก็จะเป็น glass filled nylon หรือเป็น เอ บี เอส สีเหลืองนะครับ เป็นตัว collar สำหรับล็อก แล้วก็จะมีตัวดันสำหรับดันตัวเนี้ยลงขึ้นลงแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเวลาประกอบกับเข้าไปปุ๊บ ถ้าปล่อยมันจะล็อกอยู่ตลอดเวลานะครับ ดันไม่ลงเห็นไหม ดันเพื่อล็อกอีกชั้นนึงกันแน่นๆนะครับ แต่จะปลดล็อกก็คือดันตัวสีดำรีเวอร์นี้ลงมาให้ถึงขีดนี้ มันก็จะขยับได้แล้วนะครับ แต่ถ้าปล่อยปุ๊บมันจะกลับมาตรงนี้ มันก็จะอยู่ในตำแหน่งที่เราเลือกว่าดอกจะจมลึกแค่ไหนนะครับ เนี่ยดีดแรงมาก ส่วนตัวนี้เป็นตัวล็อกเครื่องนะครับสำหรับล็อกตัวอุปกรณ์ มาดูด้านนี้บ้างนะ ฝั่งด้านนี้นะครับจะมีสเกลปรับนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สองนะครับ เป็นหน่วยนิ้ว นิ้วละมั้งเนาะ แล้วก็จะมีตัวปรับ Micro Adjustment เป็นตัวเบรกนะครับ ว่าเราอยากจะให้มัน ลงมาลึกแค่ไหน แล้วด้านบนก็จะมีสเกลบอกว่ามันจมลงไปแค่ไหนนะครับ ตัวนี้ขึ้นขึ้นไปเท่าไหร่ ระดับความลึกก็จะลงไปเท่านั้นนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็สามารถจะล็อกเพื่อไม่ให้มันขยับ นะครับ ไอตัวนี้ก็จะไม่ขยับแล้ว จะจะมีตัวสเกลบอก อย่างเช่นผมอยากจะได้ ครึ่งนิ้ว ผมก็เลื่อนไอ้สีดำนี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ปลดล็อกอันนี้ เดี๋ยวนะ โทษทีชึบ อ่า ประมาณนี้นะครับ เราก็ลองดันดู สมมติศูนย์ศูนย์แล้วเราดันขึ้นมาถึงนี้ อ่า แล้วเราก็ล็อกชึก มันก็จะมีแกปตรงนี้เวลาผมใช้งานผมดันลงไป มันก็จะมาหยุดแค่ตรงตรงนี้นะครับจึงชน มันก็จะได้ความลึกที่เราต้องการแล้ว เพราะมันจะชนกันตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีตัวเลื่อนอีกนะครับ ว่าจะ ปรับแบบเร็วๆ มันก็จะลงแบบลึก ได้ด้วยนะครับ ลงแบบนี้ หรือจะลึกไปอีกแบบนี้ นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวเบรก ซึ่งเราสามารถจะเลือกความลึกได้ด้วยการหมุนตรงนี้นะครับ ขึ้นลงได้อีกนะรูพวกนี้ออกแบบมาเพื่อยึดกับอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นรั้วแบบพิเศษนะครับ ที่มีขายแยกนะครับ แล้วก็ อื่นๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองประกอบกับตัว Trimmer ของ DeWalt ดูนะครับ ตรงนี้มันบอกว่าโมเดล DNP หกหนึ่งสอง Router Plunge Base Type หนึ่ง นะครับ เดาว่าน่าจะมี Type สอง ด้วย ลองดูว่าพอประกอบเข้าไปแล้วหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อ Trimmer นะครับ โดยเฉพาะเลยนะครับมาดูกันครับ ประกอบ อันดับแรกผมก็ต้องถอดตัว Trimmer ออกมาก่อนนะครับ ตอนแรกมันก็จะล็อกแบบนี้นะ ผมจะปลดออกมาก็คือดัน อ้าออกนะครับ แล้วก็บีบตัว ล็อกสีดำนี้ออกนะครับ แล้วก็สไลด์ตัวเครื่องขึ้นข้างบน ซึ่ง ยากอยู่นะ ผมว่าวิธีที่ดีสุดคืออย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ พยายามหมุนออกมาให้มันยืดมากที่สุดเลยเท่าที่จะทำเป็นทำได้แล้วกันเนาะ เกือบจะสุดนะครับ พอเกือบจะสุดปุ๊บมันก็ออกออกแล้วหลุดแล้ว ผมก็บีบตัวเบสสีดำนี้ออก แล้วขยับออกนะครับ เราบีบสีดำ แยกตัวเครื่องออกจากกัน อุ้ย อ่า อ่าออกแล้วนะครับ ปลอกนี้ก็เอาเก็บไปนะครับ เหลือแต่ตัวสีดำนี้นะ ผมก็เอาไอ้สีดำนี้ออก จากนั้นก็ นำตัวเครื่องเปล่าๆนี้นะครับ มาใส่เข้าไปใน เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ ซึ่งต้องปลดล็อกไอ้ตัว lever lock ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ นำเครื่อง สวมเข้าไป อ่า มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณอย่างนี้ อ่า แล้วมันจะล็อกอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ อยู่แค่นี้นะครับ จากนั้นก็นำตัว lever lock แค่นี้เลยนะครับ คราวนี้เวลาใช้งานเนี่ยผมก็กดปุ่มนี้ ติดตั้งดอกใส่แบตเตอรี่อะไรเสร็จแล้วก็ดัน เออก็เจาะลงไป ซึ่งความลึกเนี่ยเราก็สามารถจะเลือกนะครับ ว่าอยากให้มันจมลึกแค่ไหน อย่างเช่นผมอยากให้มันลงสุดๆก็คลาย แล้วก็ เลือกแบบนี้สมมุตินะ แล้วก็ล็อก ก็เปิดสวิตช์นะครับ ที่เครื่องตรงนี้ มันจะอยู่ โทษทีมันบัง ผมต้องเปลี่ยน เปลี่ยนด้านหน่อยนะ เพราะว่า หยิบหยิบเอาใหม่ หันผิดด้านนะครับ อ่ะ แบบนี้น่าจะดีกว่า อ่ะ โอเค แล้วก็ล็อก ชึบ สวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านนี้ เปิดปื๊ดปุ๊บ จะดันก็ใช้นิ้วโป้งดันแล้ว อื้อ ก็เจาะลงไป อื้อ ตามความลึกนะครับ ปล่อยมันก็จะล็อกตลอดเวลาแล้วดันย้ำให้มันแน่นได้ครับ บัง บังคับ control สองมือ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย พอใส่เข้าไป ดูแบบหุ่นยนต์หุ่นยนต์ยังไงไม่รู้เนาะ เท่ดีนะครับ ใหญ่ขึ้นด้วย นี่นะครับ ก็จะเป็น ตือตือเจาะนะครับ ดอกเจาะมันลงได้มากกว่านี้อีกนะครับ ก็อยู่ที่เราว่าเราจะปรับไอตัวไกด์นี้ได้ลึกแค่ไหนอ่าเราลงก็ฟืด ลงไปเกือบจะสุดแบบนี้เลยนะครับ ลงได้ถึง สอง นิ้วเลยมั้งนะครับ แค่นั้นเองปล่อยปุ๊บมันก็ล็อกนี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลอง ปรับขึ้นมาหน่อยนึงครับ ดอกผมไม่ใส่ให้ดูนะ เพราะว่าถ้าเกิด ใส่ดอกเข้าไปก็อันตรายอยู่อีกอย่างหนึ่งคือวิดีโอใช้งานเจ้าตัวนี้เดี๋ยวไปดูที่เพื่อนผมใช้ดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมย้อนหลังรีวิวโดยใน playlist DeWalt Stanley แล้วก็ Power tool ได้เลยนะครับ เราเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดี HEBI RAIDEN out.